สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง BB and friends นะคะ ช่องของคนที่รักชัชชุอรซึ่งรวบรวมข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับชัชชุอรโมกศรีและผองเพื่อนค่ะ มาแล้วค่ะทุกคนสิ้นสุดการรอคอย รายชื่อ 18 คนสุดท้ายของโค้ชอ๊อตเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรในรายการ VNL 2025 รายการแรกในนามทีมชาติไทย ที่จะเดินทางไปสนามแรกที่ปักกิ่งประเทศจีน 18 คนนี้นะคะจะเดินทางไปปักกิ่งวันที่ 30 พฤษภาคมค่ะ เวลา 10 นาฬิกานะคะ เวลาไทย แล้วก็จะเดินทางกลับมาพักที่ประเทศไทยก่อน ในวันที่ 9 มิถุนายน แล้วค่อยประกาศรายชื่อสนาม 2 แล้วก็เดินทางไปแข่งสนาม 2 ที่ฮ่องกงต่ออีกทีนึงค่ะ ซึ่งรายชื่อนะคะมีทั้งหมด 18 คน แต่ว่าเดี๋ยวโค้ชออนนะคะจะตัดเหลือ 14 คนอีกทีนึงสำหรับการแข่งขันใน VNL สนามแรกค่ะซึ่งมินนะคะก็คิดไว้อยู่แล้วว่า 18 คนเนี่ยยังไงนะคะโค้ชอ๊อตก็ต้องเลือกที่จะเอาบุ๋มบิ๋มไปด้วยอย่างแน่นอน แต่จะได้ลงหรือไม่นะคะ ก็ต้องตัดเหลือ 14 คนอีกทีนึง เพราะบุ๋มบิ๋มนะคะคือ key player คนหนึ่งของประเทศไทยที่ขาดไม่ได้ สถานการณ์ที่สำคัญที่ต้องได้แต้ม แต้มที่เด็ดขาดต้องได้เซตต้องได้แต้มยังไงเนี่ยก็ต้องพึ่งชัชชุอรโมกศรีอย่างแน่นอนค่ะ ซึ่งรายชื่อ 18 คนเนี่ยอาจจะตรงใจใครหลาย ๆ คน หรือว่าอาจจะไม่ตรงใจใครหลาย ๆ คนก็ได้ค่ะ แต่ก็ถือว่าโค้ชออนนะคะ ได้คัดมาแล้วเหลือ 18 คนค่ะ คนแรกนะคะกัปตันทีมค่ะ เพียวอัชราพรคงยศในตำแหน่งหัวเสา หัวเสานะคะโค้ชอ๊อตเนี่ยจะเอาไปทั้งหมด 6 คนค่ะ คนแรกก็คือเพียวนะคะ คนที่ 2 ค่ะบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีค่ะ คนที่ 3 นะคะ น้องเฟิร์นวริศลาศรีทาเลิศค่ะ คนที่ 4 นะคะ ดาวกติกาแก้วพิน คนที่ 5 ค่ะสศิภาพรจันทวิสูตรนะคะ แล้วก็คนที่ 6 ค่ะยูฟ่าดลพรสินโพ ส่วนบีหลังนะคะ มีด้วยกัน 2 คนค่ะ บีมพิมพิชยาก๊กรัมย์นะคะ แล้วก็โมเมธนัชชาสุขสดค่ะ บอลเร็วนะคะ 4 คนด้วยกัน ทัดดาวนึกแจ้งค่ะ หัตถยาบำรุงสุข ไก่วิมลรัตนพันธ์นะคะ แล้วก็กัญญรัตน์ขุนเมืองค่ะ ลิเบโรนะคะ 3 คนค่ะปียนุชแป้นน้อยจิดาภานาหัวหนอง แล้วก็น้องกัญญรัตน์นะคะคำวงค่ะ เซตเตอร์นะคะ ก็เอาไปทั้งหมด 3 คนเช่นกันค่ะ ชมพู่พรพันธ์เกิดปราดนะคะ นุกนิกนัทนิชาใจแสน แล้วก็น้องเนยกนกพรแสงทองค่ะ ผู้จัดการทีมนะคะคือเฟิงคุณค่ะภรรยาโค้ชออนนะคะเฮดโค้ชก็คือโค้ชอ๊อตกิติพงษ์รัชตะเกรียงไกรค่ะ สตาร์โค้ชนะคะก็มีวิลาวันนะคะ อภิญญพงศ์นะคะ หรือว่ามาดามกิฟนั่นเองแล้วก็มีธีรศักดิ์ค่ะ ส่วนสมชายดอนไพยอดนะคะ ก็เป็นนักสถิติค่ะ เป็นไงบ้างคะเพื่อนทุกคนและนี่ก็คือรายชื่อ 18 คนของโค้ชอ๊อดที่จะเดินทางไปแข่งขันสนามแรกที่ปักกิ่งประเทศจีน แอดมินก็แอบมีเสียดายบางคนนะคะ อย่างเช่นใบเตยนัทธิมาแต่ก็อาจจะได้รับโอกาสในสนามอื่นๆ ก็เป็นไปได้ค่ะ ส่วนบุมบิ๋มนะคะ ก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนึงว่าโค้ชนะคะจะให้เป็น 14 คนสุดท้ายหรือไม่ ก็อยู่ที่การประเมินของแพทย์นะคะ แล้วก็ของโค้ชเลยค่ะ แต่แค่มีรายชื่อใน 18 คนนะคะแอดมินก็รู้สึกดีใจแล้วค่ะ ว่าน้องเนี่ยไม่น่าจะบาดเจ็บอะไรมาก ถึงแม้จะไม่ได้ลงหรือว่าเป็นตัวสำรองหรือว่าอะไรยังไงก็แล้วแต่ แต่อย่างน้อยนะคะ ก็ได้ติดทีมไปด้วย เราก็จะได้เห็นได้อัปเดตรูปภาพของบุ๋มบิ๋มกันเยอะๆค่ะ ยังไงนะคะก็ดีใจกับ 18 คนของโค้ชอ๊อดด้วยนะคะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะถูกใจกับ 18 คนนี้หรือเปล่าเอ่ยสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็มาอัปเดตเท่านี้นะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ หากใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปที่แอดมินทำรบกวนช่วยกันกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ